หน่วยที่ 5 ลิ้มส่งกำลัง ชนิดและลักษณะของลิ้มส่งกำลังในการออกแบบชิ้นส่วนเครื่องจักรกล เช่น ล้อ สายพาน เฟือง พัดลม ลูกเบี้ยวต่างๆ หรืออุปกรณ์ชนิดอื่นๆ ที่รับแรงจากเพลาตลอดจนการยืดชิ้นส่วนให้แน่นกับเพลาเพื่อไม่ให้หมุนไปพร้อมกัน จึงจำเป็นที่จะต้องใช้ลิ้มส่งกำลัง ดังรูปที่ 5.1 หรืออาจกล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่าลิ้มมีหน้าที่ส่งกำลังระหว่างดุมล้อให้กับเพลา และในทางกลับกันอาจเป็นการส่งถ่ายกำลังจากเพลาสู่ดุมล้อก็ได้ ส่วนในการพิจารณาในการเลือกใช้ลิ้มชนิดต่างๆ ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบดังนี้ ขนาดกำลังที่ต้องการจะส่ง ขนาดพิกัดความแน่นตัวของลิ้ม ตำแหน่งของการจัดยืด ต้นทุนในการผลิต ชนิดและลักษณะของลิ้มส่งกำลัง การออกแบบลิ้มส่งกำลัง ในการออกแบบลิ้มเพื่อนำมาใช้งานนอกจากจะพิจารณาองค์ประกอบในงานแล้ว จะต้องศึกษาถึงองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความเค้นภายในลิ้ม ซึ่งมีมากกว่า 2 ประเด็นคือ 1. แรงที่ใช้ในการยืดลิ้มติดกับร่องลิ้ม หรือแรงที่ต้องต่อเข้าไปโดยจะทำให้เกิดความเค้นอัดในลิ้มขึ้น กรณีเป็นลิ้มเรียว 2. แรงที่กระทำเมื่อลิ้มส่งโมเมนต์บิด โดยที่แรงอันนี้จะทำให้เกิดความเค้นแรงอัดและความเค้นของแรงตัดเฉือนในลิ้มด้วย ประเภทและมาตรฐานของลิ้มส่งกำลัง ในการแบ่งลิ้มออกเป็นประเภทต่างๆ ก็สามารถแบ่งได้ตามลักษณะของการถ่ายแรงบิดที่ได้จำแนกไว้เบื้องต้น ดังนี้ 2.1 ลิ้มที่ใช้กับการส่งถ่ายแรงบิดแบบขัดตัวสามารถแบ่งได้ดังนี้ ลิ้มขนาน ลิ้มขนานโดยมากจะใช้กับงานที่ต้องการรับแรงบิดสูง โดยในการประกอบลิ้มขนานเข้ากับเพลาและดุมล้อนั้นสามารถทำการขึ้นรูปรองลิ้มได้ดุมล้ออย่างเดียวหรือทั้งที่เพลาและดุมล้อด้วยก็ได้ ดังรูปที่ 5.4 การถอดลิ้มแบบมีสกรูยืด ลิ้มแบบมีสกรูยืดเป็นลิ้มที่ออกแบบมาเพื่อไม่ให้พลิกไปมาขณะเลื่อนดุมล้อไปมาได้ดังรูปที่ 5.15 โดยลิ้มมีสกรูสำหรับชนอยู่สองตัวและกลางไว้สำหรับนำเอาออก ในการถอดลิ้มแบบมีสกรูยืด จะต้องนำสกรูปิดทั้งสองตัวออกมาก่อน แล้วจึงนำไขควงขันสกรูไปในรูที่อยู่ตรงกลางเพื่อดันลิ้มออกมาดังนั้นที่เพลาจะเจาะรูทำเกลียวเพียงสองตัวเท่านั้น สกรูตรงกลางจะไม่ทำเกลียวที่เพลาดังรูปที่ 5.16